กับจากแนวลบมาพบบาดเชิญน้อง
ขอสัมภาษณ์นะครับเรื่องที่เป็นข่าวใช่เรื่องจริงไหมครับ
พบบาดเชิญ
เออมันที่เป็น
หนึ่งที่
หลากหลายสไตล์ครับ
ตอนนั้นดีอ
ชิวกูมู เดี๋ยวจะก่อ
ดีโกมูโอ้ยเนาะ
คุณหนูแต่งตัวไม่ยันกับผมเลยครับ
พี่อันเสื้อเสื้อเมื่อวานที่ใส่เสื้อเรา
เหรอ
ของแดนเซอร์ระดับ
ในแนวหน้าภาคอีสานเงียบเลยตีนี่ไงนางยิ้มอยู่บนขึ้นเอ้ยบนตันน้ำมือเสา
เลิศ
แนวหน้าภาคอีสานกระเป๋าก็ขาดนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋ารองเท้า
แล้วกับปีฤดูกาลแล้ว
สวัสดีครับ
นะครับมันถึงนี่หมายถึงนอนอยู่ข้างนอกครับ
โอ้เจ๋วเลยครับไอ้บรรยากาศ
ขอแค่ปลั๊กไฟ
ตรงไหนตรงหน้าอีสานบ้านเฮาของแท้ครับพี่น้อง พี่แบก
เสื้อตัวละยี่สิบบาทก็สวยได้นะครับ
เอ้ยตัวสีดำด้วย
แบกแบกแบก
ตัวสีดำด้วย
แบกกีตาร์
แบกไว้
กีตาร์อกลูก
อย่า เพราะว่าถ้าอยากเห็นสีเหี่ยวที่ตามหมามาป้ายตาพี่เบอร์ลองเลย
ลูกมีแพ้มีมอเฮ้ย
มีพอมีแพ้
เฮ้ยถูกแล้ว
อ่าทำอยู่แล้วพอได้หัว
ใจมามีสิ ให้หนูเห็นคลิปกันแล้วเอาสันทีลางออก ใจมาน้ำเปล่ากับมีเด้
เอาเมืองยืมโทรศัพท์ตั้งแฟนเนี่ยครับ
โอ้ยืมโทรศัพท์ไหมเนี่ย
เด้อขอขอตันเอาแฟนตันโทรศัพท์ไปตังแน่ค่ะ
ยืม ไอโฟน สิบสี่เนี่ย
สิบสี่สิบสี่มือหนึ่งจากคุณทูมันสองร้อยเอ็ด ขอบคุณค่ะ
เอามาที่แล้วนะ
คือสีมองเห็น
โอ้โห
ไม่มีอย่าง อะไรอย่างอีกวะ
ตอบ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 นักข่าวหน่อยครับ
ตอบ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 
เอ่อคุณจะให้การปฏิเสธนักข่าวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
ไหนได้ก่อน
มันแกล้งโพด มันแกล้งต้องเอาไฟออกมันจะมันเข้าแกล้ง
ไม่ฉันจะถ่ายคลิปแต่มันมืดอ่ะ ในห้องมันมีคนนั่งอยู่ก็เลยว่าอยากไป
<laughs>
พี่ โอ๊ยหัวใจบ้าหัวใจตกไปยุ่งไฟตีนคุณ
เออ เออ
เมื่อกี้เป็นคำไม่สุภาพ เด็กๆอายุต่ำกว่า สิบแปด อย่านำไปใช้นะคะ
เออ
เชิญให้ผู้ปกครองมาดูด้วยนะคะถ้าดูเองน่ะโอ้
เออเอาคือถือมา
เขาเขาเขาพัดใหม่ผมครับ
เออ
หาที่บาทครับ
เออ
โอ้ยอุตส่าห์เต้นจะมา
กลับจากแนวรบมาพบบัตรเชิญนะ
เอ้าหน้าเขามันคือเป็น
เออมันคือเป็นอหย่างจุดๆของมันวะ
น้ำน้ำน้ำเข้าไปก็ได้เขาจะเอาบ้อน
กลับจากแนวรบมาพบบัตรเชิญน้องแต่จะเดินเข้าประตูวิวาห์เท่าไหร่
นี่คือลองเป็นวะ
หนูฟังเมื่อกี้ไง
คือไปไหนคือไปไหนเป็นเงาเป็นเงา
มันบอก มากินของแล้วกันเด้อจ้า
แล้วหน้านี้ไม่ใช่หน้าพี่หงเลย
อุ้ย นี่นะคะเป็นราบ ราบราบนี่นะคะเป็นราบ
ราบ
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 ราบ เป็นราบอะไรคะ เล่าอะไรคะ
รับเขา รับเป็ด
โอ้ยก็เลยน้ำประทานน้ำราบอะไรก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าอร่อยอยู่นะคะ
เอออ้ำอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำก่อน
โปรตีนสูงนะคะแต่ว่าโซเดียมสูงกว่า
อาหารแปรรูป
หนึ่งสองสาม
อ้ามเอ
อาหารแปรรูปไหมคะอาหารแปรรูปไหมคะวันนี้
อ
รู้ใส่ชุดนี้ก็น่ารัก
โอ้น้องหงไม่ใช่ว่าไม่สวยเลยสวย
สวยที่สุ
เออน้องหงสวยนี่ย่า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 เอาฮึบฮึบฮึบ
ด
หลากหลายหลากหลายหลาก
อยู่กับมันหลากหลายน้ำเขา เจ้าแล้วดิสิห่างก็จะสิมันหลากหลายน้ำเขา
หลากหลายหลากหลาย
รูดรูดรูดหลังรูดหลัง
หลับตาไหล หลากหลายหลากหลาย
เจ๊แมวคนที่ยืนมาคนเจ๊แมวค่ะ
เป็นอะไรก่อนยะพอ
หลากหลายหลากหลายว่าสันคนว่าว่างั้น เฮ็ดจังไดก็ได้ว่าแต่ยังหวยลงนี่เด้อจับไว้เด้อจับไว้เด้อ
เมา ครับ
เออหลับตาอยู่
เออ
ชีส